สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกมวัดดวงวัดโดนครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวจังหวัดสมุทรปราการครับ และที่เราอยู่กันตรงนี้ก็คือ พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณครับ หรือที่เราเรียกกันว่าช้างสามเสียนนั่นเองนะครับ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารดูสิครับเรียกว่าเป็นสุดยอดสถาปัตยกรรม ในส่วนของต้อนรับเชิญที่จะมาร่วมสนุกกันครับ เราได้สาม The Winner จากบ้าน aof มานะครับไม่ว่าจะเป็น aof สอง aof สาม แล้วก็ aof หก น้องใหม่ล่าสุดนะครับ แต่ละคนจะดวงดีแค่ไหนและใครจะโดนบ้าง พบกับพวกเขาเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับ เจอแล้ว
ครับ
ครับ
นั่นก็คือออฟตุ้ยแล้วก็ซานี่นั่นเอง
ค่ะ
ทราบมาวันนี้ไม่ค่อยสบาย
ค่ะ
ครับ ยังไงระวัง
เป็นเป็นงูสวัสด์ค่ะพี่
อ่ะมาถึงก็แพร่เชื้อโรคกันเลยทีเดียวอ่ะหนีเอาตัวรอดกันจ้าละวัน โอ้โห
ฮะ
ต้องถามมันก่อนเลยว่า ผลงานล่าสุดอัปเดตเลยเริ่มจากพี่ใหญ่เลย เอ เอฟ สอง ตอนนี้มีอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับ
ครับก็เอาเป็นว่าผลงานแรกเลยละครครับสะใภ้เจ้าสัวกำลังถ่ายทำอยู่นะครับผม
ครับ
ใครใครเป็นพระเอกนะ
จะไปรู้เหรอ โอ้โหขอโทษทีพี่ตุ้ยพระเอกเล่นด้วยกัน
โคตรโหดเลย
อ๋อเล่นเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
แล้วก็ทำอัลบั้มอยู่ก็คือฤดูแห่งความรักอัลบั้มลูกทุ่งออฟครับ
ครับอ่ะมาถึง
ครับ
เหมือนกันครับก็จะมีละครเนี่ยตอนนี้
เอ เอฟสามครับ
on air นะครับผมแล้วก็จงกลกิ่งเทียนครับ
ครับ แล้วเกี่ยวกับเรื่องงานเพลงนะครับ
เพลงกันเนี่ยนะครับจะเป็นโปรเจกต์เดียวกันที่กำลังจะเกิดขึ้น
อ่าโปรเจกต์ใหญ่ค่ะ
นั่นก็คือ
The Winner
ซานิเนี่ยถ้าเราจะย้อนความหลังกันเนี่ยผู้หญิงคนนี้เคยคลุกคลีกับเกมวัดดวงมาอยู่ทีหนึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
ย้อนเวลาไปประมาณเมื่อประมาณเกือบเกือบสองปี
ใช่ใช่
ตอนนั้นคุณมาในเทปไหน
มาในเทปสาวอารมณ์ดี
โอ้ผลการแข่งขันในวันนั้น
อ่า สามหนึ่งในสาม
หนึ่งในสามคนสุดท้าย
หนึ่งในสามคนสุดท้าย
โอ้ไม่ธรรมดาแสดงว่าเรื่องดวงเธอไม่ธรรมดา
อ่า
มันมีช่วงไหนของการประกวดที่มันต้องต้องพึ่งดวงไหมเพราะถ้าที่เราเห็นนี่มันความสามารถล้วนๆนะหรือการได้เลข วี นู่น วี นี่มันมีผลทางจิตวิทยาไหมมีผลทางดวงไหม
เกี่ยวนะพี่เกี่ยวนะเกี่ยวนะเพราะว่าผมอ่ะก่อนจะถึงวันที่ผมไปประกวดอ่ะสองปีก่อนหน้านี้มีคนมาทักผมว่าผมจะดัง จริง
เฮ้ยดังแล้วก็ไปเลย
ๆนั่นพี่นั่นมันชื้น
เออ <laughs>
มีคนหมอดูเคยทักว่าจะดัง
สองปีผ่านมาปุ๊บ ก็ยังไม่ดัง
อ๋อ
ก็ดังแหมทำมาถ่อมตัว วันนี้สนุกแน่นอนครับกับสามสุดยอดที่ชนะเลิศบ้าน aof ก็ต้องมาวัดดวงวัดโดนกันนะครับแต่ก่อนอื่นตามธรรมเนียมปฏิบัติครับก็ต้องมาเช็คดวงกันก่อนครับวันนี้เราก็เชิญหมอดูภารตะอาจารย์สิทธินาถทองมีมาเช็คดวงให้กับทุกคน ช่วงเช็คดวงก่อนโดน ว่าแต่หมอดูภารตะนี่มันคืออะไรยังไงอาจารย์ชี้แจงหน่อยครับ
โหราศาสตร์ภารตะคือโหราศาสตร์อินเดียนั่นเองครับ
ครับ
ที่รุ่งเรืองในประเทศอินเดียมาตั้งแต่ ห้าพัน ปีที่แล้ว
อาจารย์ก็ได้ทำการวิเคราะห์ประมวลแล้วอ่ะเริ่มดูเลยอ่ะเริ่มจาก ออฟกันเลยครับดวงเขาเป็นไงครับ
ครับ จากวันเกิดเนี่ยจะเป็นชาวราศีสิงห์
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยคนราศีสิงห์จะรักเกียรติรักยศ
ครับ
นะครับแต่เสน่ห์ดีมากโชคดีในความรักคือมีหลายคนนะครับ
โอ้
ถึงก็อึ้งเลยทีเดียวเท็จจริงยังไงต้องไปเช็คดูเองนะครับ
ต่อไปมาคุณตุ้ยครับ
คุณตุ้ยเนี่ยเป็นคนมีโชคดีมาก นะโดยเฉพาะในเรื่องของการติดต่อเรื่องสังคม
ครับ
แต่ว่าความดังนั้นเป็นแค่ชั่วคราวครับความรักนะครับ
ครับ
ความรัก
ผมอยากรู้ไอ้ตัวนี้ผมอยากรู้เรื่องนี้นะครับ
เขาก็ดีครับ
ไอ้ตัวนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
เรื่องนี้เห็นหน้าตาหล่อนะครับแต่เป็นคนมีความผิดหวังความรักครับ
ครับ
ก็เรียกว่าเจ็บกันเป็นประจำว่าอย่างนั้นเถอะ
แต่ความรักก็จะเจอแบบไม่คาดฝันนะครับ
อ๋ออย่างเช่นอยู่เขาพบกันบอกว่าโทรมาบอกท้องอะไรเงี้ย
นะครับ อ่า
ถึงกับสำลักแม่อย่างนั้นมันก็ข่าวร้ายเกินไป
น้องเล็กของเราซานิแหละครับ
คุณซานิเนี่ยนะฮะเป็นคนฉลาดหลักแหลมมีโลกส่วนตัวนะครับมีความกล้าแข็งอยู่ในตัวเดียวกัน
โอ้จานแม่นี้เข้าน้ำยืนเลยครับ ห้าม
ลาด
โอ้ย
นี่ก็ตลกกันไม่ได้เกรงใจอาจารย์หมอดูกันเลย
แต่ถ้าจะมีคนมาแอบรักเงียบๆ
โอ้
โอ้โหเอาละครับอาจจะมีคนซุ่มรักอยู่อันนี้ต้องระวังตัวกันเอง
อาจารย์ศิรินาถอย่างนี้เลยดีกว่าถ้าเกิดวันนี้เราจะต้องเสี่ยงโชควัดดวงแข่งขันเกมกันจัดอันดับที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ยอาจารย์ยกให้ที่หนึ่งของใครครับ
เอาแล้วไง
ครับ คือดวงดีทั้งสามคนเนี่ยพื้นชะตาเกิดมาดวงดีเท่ากันหมดนะครับ
โอ้โห
แต่วันนี้ ผมให้
เอาละสิครับแม่ใครล่ะครับจะเป็นสุดยอดคนดวงดีในวันนี้ก็ลุ้นกันละครับหมอดูทักว่าดีก็จิตใจดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
คุณออฟมาอันดับหนึ่ง
โอ้นี่
เลิกเล่นเลิกเล่นเลิกเร็ว
ว่าแล้ว
แล้วก็ผมให้ซันนี่เป็นอันดับสอง
โอ้โหนี่เลิกเลยเลิก
ที่เหลือที่เหลือคิดเอาครับ
เป็นคนดวงปกติ นี่เหลือครับวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์สิทธินาถทองมีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับอาจารย์สิทธินาถนี่ก็การันตีตามดวงว่าวันนี้ออฟจะดวงดีที่สุดเรามาคือซานิแล้วก็ตุ้ยในดวงอ่อนที่สุดก็ต้องระวังตัวกันเองตามยถากรรมเลยนะครับแต่ก่อนที่จะวัดดวงนะครับดาราเชิญทั้งสามคนก็ขอไหว้ช้างสามเศียรเอราวัณเพื่อเป็นสิริมงคลกันก่อนเลยนะครับหนุ่มตุ้ยนี่ก็คงอธิษฐานกันหนักหน่อยนะครับเพราะว่าหมอดูทักว่าวันนี้ดวงอ่อนที่สุดแล้วก็ได้เวลาชมความอลังการของพิพิธภัณฑ์ช้างสามเศียรเอราวัณกันแล้วนะครับซึ่งเป็นการแสดงงานเกี่ยวกับประติมากรรมครับด้านล่างเป็นโซนโลกบาดาลนะครับชั้นสองเป็นโซนโลกมนุษย์ชั้นบนเนี่ยเป็นโซนสวรรค์ครับโอ้โหอลังการงานสร้างเหลือเกิน
และแน่นอนที่พิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณเนี่ยนะครับก็จะมีด้านล่างของฐานที่ช้างเอราวัณอยู่เนี่ยก็จะลักษณะเหมือนพิพิธภัณฑ์จัดแสดงในลักษณะตามความเชื่อของชาวตะวันออกก็คือจะมีเขาเรียกว่าไตรภูมิด้านล่างเป็นชั้นบาดาลตรงกลางเนี่ยเป็นชั้นมนุษย์ด้านบนเนี่ยเป็นชั้นสวรรค์ยังไงเนี่ยคนที่มาที่นี่ยังไงต้องมีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชม
โอ้โหคุณผู้ชมนะครับนี่คือชั้นบนสุด
และที่เรากำลังอยู่นี้นะครับก็เรียกว่าเป็นส่วนของสวรรค์ชั้นบนที่สุดนะครับแต่ถ้าเกิดจะมองจากรูปปั้นช้างเอราวัณข้างนอกเราวันนี้กำลังอยู่ในส่วนที่เป็นท้องของช้าง
นี่นะครับคุณผู้ชม อย่างน้อยๆวันนี้ผมก็พาพวกคุณขึ้นสวรรค์พร้อมกัน นะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่โลกมนุษย์ของเราเหมือนเดิมดูซิว่าในเกมแรกจะวัดดวงกับอะไร
แหมขึ้นมาไหว้พระกันถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับแต่ไม่รู้จะทำให้ทั้งสามคนดวงดีขึ้นหรือเปล่าครับหน้าตายิ้มแย้มอิ่มบุญกันไปเลยทีเดียวแล้วก็เดินเลี้ยวซ้ายออกมาเจอจุดลอยดอกบัวครับซึ่งเป็นจุดทำบุญด้วยกันเสี่ยงทายโยนเหรียญไปให้ค้างบนใบบัวอีกต่างหากเข้าแข้งแล้วครับทีนี้ไม่รู้ทำไมครับพวกศิลปินดารานักร้องนี่ไม่ชอบพกเงินติดตัวครับเดี๋ยวดูนะครับที่ผมพูดไว้ผิดหรือเปล่าครับไม่ต้องมีคนมายืมเหรียญผมขอโยนบ้างแต่เป็นใครนี่สิครับมาดูกัน
ไม่พกเหรียญด้วย
ฮึสเออ
พลาดพลาด ดูครับคุณผู้ชมต้องมีใครสักคนแล้วครับ เอาละออฟทำท่าสนใจ
มันไม่น่ายากนะเนี่ย
ขอนะ
เอา <laughs> แม่พูดไม่ทันขาดคำครับมาขอจากมือ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงคุณครับเดี๋ยวนะ ทำบุญมันต้องเงินใครเงินมันนี่ครับ
ก็นี่ไงผมถึงขอไงเดี๋ยวผมเอาตังค์พี่
มาขอกันอย่างนี้ผมว่ามันไม่ถูกครับคุณ
อ้
ใคร
งานเข้าแล้วกัน
าว
ใครใครมาทำแบบนี้เล่นดีเผลอคนแรกที่มั่วนิ่มขอยืมเงินเนี่ยโดนนะ ไม่ได
เอ้ อมันไม่ถูกต้องมายืมมาดิ้วกันอย่างนี้ไม่ได้ จะบ้าเหรอ
เพราะด้วยความที่ไม่เคยพกเงินในตัวฮะที่หลังจะต้องพกเงินพกอะไรติดตัวไว้ได้บ้างแล้ว
โดนสิครับ
เฮ้ย
เอาละครับแหมไม่ต้องสืบครับคุณผู้ชมคงรู้ใช่ไหมครับว่าหนุ่มตุ้ยต้องโดนอะไร
ต้องโดนทำโทษก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทำบุญนะครับง่ายๆไม่ต้องเลย
อย่าบอกนะครับว่าให้อมดอกบัวไม่
แกจะบ้าเหรออมก็ตายพอดีแต่มันอาจจะทรมานกว่าอมก็ได้
วิธีการคือพับนี่พับ ให้เป็นสามเหลี่ยมแค่นี้หนึ่งดอกเสร็จเลยมันต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดนึง
คุ้นเคยเป็นอย่างดีครับกล่องกาหัวกะโหลกแบบนี้โอ้โห
เฮ้ย
เอาแม่ใครไปแอบเปิดสวิตช์เนี่ยดูดตัวเองมองงูตายเพราะงูอีกแล้ว
เลือกโปรแกรมที่เหมาะสำหรับคุณตุ้ยเขานิดหนึ่ง
โอ้
เออ
ตอดมาก
ยัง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 
มันมาแล้ว
เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชมอิทธิฤทธิ์ของไอ้เครื่องช็อตไฟนี่มันคลาสสิกจริงๆโอ้โห
พับเลยพับเลยพับเลยเออเห็นไหมครับต้อง
โอ้ โอ้ย
คือเพิ่มไงเพิ่มไง
เพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้เพิ่มอันนี้เออ
นี่เหรอ เพิ่มใช่ป่ะ
เพิ่มอันนี้ไอ้ออฟเบาเดี๋ยวตาย
เอานี่ออฟ supanat ก็เพลินแหมกดเร่งพลังไฟใหญ่เลยเดี๋ยว
โอ้ย
เออ เออ
นี่แหละครับคุณผู้ชมถึงกับพิการชั่วคราวเลยทีเดียวไปไม่เป็นดอกบงดอกบวงอีกเลย
ค่านี้นะ
โอเคเอาปรบมือให้กับตุ้ยด้วยมา
ไม่ผมว่าอย่างนี้เรียกว่าอำ
มือสั่นเลย อย่างนี้เลย สนุกดี
และก่อนที่จะรับเชิญของเราจะขวัญกระเจิงไปมากกว่านี้นะครับผมก็ขอมอบนมถั่วเหลืองแลกตาซ้อยกับทั้งสามคนดื่มบำรุงขวัญและก็กำลังใจกันก่อนนะครับพักเรื่องวัดดวงเอาไว้สักแป๊บหนึ่งนะครับเราไปสนุกกับคุณหลุยส์กับกิจกรรมสนุกๆวันนี้จะเป็นอะไรไปติดตามกันเลย